เด็กได้คิดนะคะการอยู่ร่วมกันเราก็ต้องใช้วิธีการอย่างไรไปดูภาพก่อนให้ดูภาพก่อนนะคะ ดูแล้วแต่คุณครูอยากจะให้เด็กๆได้เห็นถึง เขากำลังทำอะไรคะเขากำลังชี้ไปทำไมคะ มีขยะใช่ไหมคะเด็กๆจะเห็นว่าในชุมชนนั้นปัญหาของชุมชนมักจะมีเรื่องของความสะอาดนะคะถ้าชุมชนไหนไม่มีขยะเลยดีไหมคะ ดีเด็กๆบอกว่าดี เด็กๆก็จะเห็นตัวอย่างบ้านเขาบ้านเรานะคะคุณครูเคยเล่าแล้วแต่เอามาเป็น แนวคิดให้เด็กๆบ้านเขาบ้านเราบ้านเขาก็อย่างเช่นบ้านวายุ บ้านเราก็คือบ้านเอกสิทธิ์ เอกสิทธิ์กับวายุนี่อยู่กันละหมู่บ้าน ถ้าของเราก็เป็นไงหมู่บ้านเราถ้าของเขาก็เป็นหมู่บ้านของ คนอื่นนะคะ บ้านบนบ้านล่างบ้านเหนือบ้านใต้ได้ไหมคะ เรามาดูบ้านเขาบ้านเรา นะคะ หมู่บ้านแห่งนี้ มีลำคลองไหลผ่าน หมู่บ้านทางเหนือนะคะ หมู่บ้านทางใต้หมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านทางทิศใต้ซึ่งแม่น้ำจะไหลมาทางทิศเหนือใช่ไหมคะ ปรากฏว่าชาวบ้านอยู่กันอย่างมีความสุขเพราะว่าไม่มีขยะมีไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าพ่อค้าที่มาค้าขายก็เป็นไงคะลูกใช้วิธีสัญจรทางอะไรคะ ทางน้ำโดยมีเรือนะคะหมู่บ้านนี้ต้องสัญจรโดยทางเรือก็คือเดินทางโดยทางเรือ เห็นไหมมีคนนั่งซักผ้าอยู่น้ำก็สะอาด ซักผ้าได้เอาไปล้างจานได้เอาไปทำ การเกษตรได้ นะคะ แต่ ในขณะเดียวกัน จากหมู่บ้านล่างนี่แหละ ก็เริ่มเป็นไงคะลูก หมู่บ้านล่างนี่ยังใช้น้ำอยู่อย่าง ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ ต่อมามีคนมากขึ้นมากขึ้น คนบ้านเหนือก็เป็นไงคะ เลี้ยงหมูก็เป็นไงเลี้ยงหมูก็เทมูลสัตว์ลงไปทั้งน้ำเหม็นทั้งสิ่งสกปรกก็ลงในแม่น้ำ นะคะอะไรก็ลงแม่น้ำหมดเลย บ้านเหนือเป็นไงแล้วเริ่มที่จะทิ้งขยะ ไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ขยะอะไรก็ลอยลงมาแม่น้ำเนี่ยเวลาลอยเป็นไงคะ ก็จะมาทำน้ำใช่ไหม แต่ถ้าเราอยู่ด้านบนเนี่ยน้ำมันไหลทวนได้ไหมลูก ไหลทวนได้ไหม ไม่ได้แต่น้ำจะไหล ลงมาเพราะฉะนั้นแม่น้ำก็จะไหลลงมาตามกระแสน้ำ นะคะคราวนี้บ้านเหนือก็เริ่มทิ้ง ของ ลงมาเยอะแยะแล้ว มาถึงบ้านใต้เป็นไงละบ้านทางใต้ก็เริ่มเหม็นเน่า เหม็นเน่าแล้วก็มีของเยอะแยะเลยเนี่ยมีของไม่ใช้แล้วกองเต็มไปหมดเลยมาลอยอยู่ ลอยอยู่ที่ไหน ลอยอยู่หมู่บ้านล่างนั่นเองนะคะคราวนี้หมู่บ้านล่างเป็นไงแล้วหูเอาจานมาเต็มเลยจะล้างจานก็ไม่กล้าล้างแล้วจะซักผ้าก็ไม่กล้าซักแล้วก็เลยได้แต่นั่ง เป็นไง โอ้นั่งอมทุกข์แล้วทำไงดีล่ะจะซักผ้าก็ไม่มีน้ำที่สะอาดมีแต่ขยะ ลอยเต็มไปหมดส่งกลิ่นเหม็นไปหมด น้ำก็ดำปีเลย แล้วก็เริ่มส่งกลิ่นจากที่เมื่อก่อนนั้นเป็นไงคะน้ำเอามา ทำอะไรก็ได้โดยที่ไม่มีปัญหาในเรื่องของ เรื่องกลิ่นเรื่องสีของน้ำ หมู่บ้านใต้ก็เริ่มทุกข์ร้อนใจ โรคภัยไข้เจ็บก็ตามมาแล้ว ไหนจะโรคมาจากมูลสัตว์ เชื้อโรคก็มาเด็กก็เริ่มป่วยงอแงกันพ่อแม่ก็เป็นไงคะลูกต้องพาไปหาหมอ กระจองงอแงคนหนึ่งก็อุ้มอีกคนหนึ่งก็จูงหน้าตาเขาเป็นไงเจ็บป่วยกันทั้งนั้นเลยทั้งสัตว์ทั้งคนในที่สุด ผู้นำหมู่บ้านก็เลยปรึกษาลูกบ้านว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันกรรมการหมู่บ้านก็เลยคิดว่าเราควรจะแก้ปัญหาโดยการไปคุยกับหมู่บ้าน เหนือ ว่าเราจะมีวิธีแก้ไขร่วมกันไหมจะไม่ทำให้น้ำเน่าเสีย บ้านล่างก็ปรึกษากัน เรียบร้อยก็ส่งตัวแทนไปหาหมู่บ้านเหนือ หมู่บ้านเหนือเป็นไงตอนนี้ หมู่บ้านเหนือนั่งไม่สนใจเลยโอ้ไม่เกี่ยวเรื่องของคุณ เราอยู่ของเราสบายเราไม่เห็นมีน้ำท่าเราก็ใช้ได้เราไม่เห็นเดือดร้อนหมู่บ้านเหนือว่า ไม่รับฟังปัญหาของหมู่บ้านใต้ ฉันอยู่สบายข้างบ้านฉันยังน้ำสะอาดน้ำยังใส ไม่มีขยะ หมู่บ้านใต้ เมื่อมาปรึกษาแล้วหมู่บ้านเหนือก็ไม่ รับฟังและก็ไม่ร่วมกันแก้ปัญหา ก็เลยต้องเดินทางกลับไปยังหมู่บ้านตัวเอง ทำอะไรก็ไม่ได้นะคะ บ้านเหนือยิ้มเยาะ หัวเราะรำพอง บ้านเราสบายไม่เป็นไรหรอกเราอยู่กันได้แต่บ้านใต้เรื่องของเขาเราไม่เกี่ยวเป็นไงล่ะเด็กๆว่า อย่างนี้ดีไหม ไม่ดีคิดตามไปด้วยนะคะลูก ไม่ดีแล้วเป็นไงคะต่อมาเมืองก็ขยายออกคนก็มาอยู่หมู่บ้านเหนือขึ้นไปอีก คราวนี้หมู่บ้านเหนือ เริ่มได้รับผลกระทบแล้วเพราะคนที่อยู่เหนือหมู่บ้านเหนือไปอีกก็เริ่มทิ้งขยะ แล้วก็เป็นไงคะ อะไรอะไรก็ทิ้งลงไปแม่น้ำทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็นมูลสัตว์ขยะมูลฝอยชำระต่างๆนะคะ ก็เริ่มทิ้ง คราวนี้หมู่บ้านเหนือก็เริ่มเป็นไงแล้ว เอาละสิได้รับปัญหาแล้ว หมู่บ้านล่าง ก็เป็นไงคะยังแก้ปัญหาไม่ตกในที่สุดหมู่บ้านบนก็ไม่ยอมรับฟังความคิดใดๆนะคะ ไม่ช้าไม่นานหมู่บ้านเหนือบ้านเหนือคลองก็มีผู้คนจับจองมาอยู่มาทำกินอีกเยอะแยะเลยเมื่อมาทำกินปรากฏว่าเขาก็เริ่มนิสัย เดียวกันกับบ้านเหนือก็คือทิ้งทุกอย่างที่ไม่เอา ทิ้งทุกอย่างที่ไม่มีประโยชน์สำหรับตนลงแม่น้ำ ในที่สุด แม่น้ำ ที่ไหลเชี่ยวนั้นก็พาสิ่งเหลือใช้ของบรรดามนุษย์ทั้งหลาย ลงมาตามกระแสน้ำ มีอะไรบ้างล่ะ มีทุกอย่างที่ไม่ใช้แล้วนะคะ แล้วก็ไม่ได้แยกประเภทของขยะเห็นไหมทำไมยุคนี้เราต้องมารณรงค์ในเรื่องของการแยกขยะทำไมเราต้องมารณรงค์เรื่องภาวะโลกร้อน ใช่ไหมคะลูก บ้านเหนือเป็นไงแล้วตอนนี้ บ้านเหนือก็เริ่มทิ้งขยะหลากหลายสายน้ำขุ่นสิ้นบ้านเหนือเดดิ้นกำตามซ้ำรอยตอนนี้บ้านเหนือเริ่มเจอปัญหาแล้วเพราะว่าชุมชนแออัดคนมาอยู่เยอะนะคะ คราวนี้บ้านเหนือกับบ้านล่างเข้าใจแล้วเข้าใจปัญหาแล้ว เข้าใจบ้านร่างทุกอย่างกระจ่างถ้อยบ้านใหญ่บ้านน้อยจับมือรวมพลัง เห็นไหมชุมชนของบ้านเหนือกับบ้านล่างก็มาตกลงกันว่าต่อไปนี้ เราจะร่วมมือกันนะ ร่วมมือกันทำอะไรคะเด็กๆทำความสะอาดเห็นไหมพงษ์สุนทรบอกว่าทำความสะอาด ขอร้องทุกคนเริ่มต้นอีกครั้ง รักสายน้ำดังเป็นสายชีวิต ในที่สุดบ้านเหนือกับบ้านใต้ก็เริ่มเก็บขยะที่ลอยมานะคะ รวมพลังแล้วก็ แบ่งหน้าที่กันใครจะเก็บ จากในน้ำใครมาเก็บต่อบนตลิ่ง แล้วก็ช่วยกันเอาขยะนั้นขึ้นจากน้ำแล้วก็ไปทำลายนะคะไปใช้วิธีหลายๆอย่างเพื่อแก้ปัญหาของสิ่งที่ ไม่ได้ใช้แล้วเหล่านั้น ต้นน้ำท้ายน้ำต่างฉ่ำชื่นจิต ธรรมชาติแนบชิดธรรมะแนบใจ แจ่มแจ้งเรื่องดีแม้มีสิทธิ์ใดไม่มีสิทธิ์ไปทำลายทรัพยากร เห็นไหมคะหมู่บ้านเหนือหมู่บ้านใต้ตอนนี้น้ำก็สะอาดปลาก็เริ่มมาแล้วนะคะชุมชนก็เริ่มสะอาดคนที่อยู่ก็มีความสุข นะคะ ใช้ร่วมกันเราไม่มีสิทธิ์ไปทำลายธรรมชาติไม่มีสิทธิ์ไปทำลาย สิ่งที่เป็น ของที่เราไม่ได้สร้างนะคะแต่ถ้าเราร่วมกันรักษาสิ่งแวดล้อมเหล่านี้เขาก็จะเป็นไงคะลูก เราก็จะได้รับผลกระทบด้วยก็คือน้ำที่สะอาด แล้วก็ใช้ร่วมกันได้อย่างเป็นไงคะ อย่างรู้คุณค่านั่นเองนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องของการใช้สิทธิสิทธิอะไรลูก สิทธิอะไรคะ สิทธิในการทิ้งขยะดีไหม ตอนนี้บ้านเมืองสะอาดแล้วเพราะเราร่วมแรงร่วมใจกันแต่ สิทธิที่เราใช้ เหมือนกันไหมอีกคนหนึ่งบอกว่าฉันมีสิทธิที่จะทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำลำคลองสมพงษ์บอกว่า ผมมีสิทธิ์ที่จะทิ้งขยะลงไปในแม่น้ำ วายุบอกว่าคุณไม่มีสิทธิ์คุณจะต้อง ได้รับโทษ ได้ไหม แต่ถ้าเราร่วมแรงร่วมใจกันเราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างชุมชนเข้มแข็งชุมชนสะอาดปัญหาต่างๆไม่มีนะคะเอาเด็กๆลองช่วยคุณครูบอกสิว่านอกจากปัญหาเรื่องความสะอาดเรื่องน้ำแล้วในชุมชนเรายังมีปัญหาอะไรอีก ใครตอบคุณครูได้บ้าง ในชุมชนเรายังมีปัญหาอะไรอีกคะลูกตอนนี้ คะ เรื่องอะไรนะ น้ำท่วมนั่นก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เราไปทำลายทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็มีผลตามมาก็คือลูกภัยธรรมชาติทำลายเราอีกนั่นแหละเขาบอกแล้วว่าอย่าไปทำลายธรรมชาตินะคะอันนี้เป็นเรื่องของมนุษย์นะคะมนุษย์ทำลายกันเองโดยใช้อะไรคะ เด็กๆได้ยินเรื่องยาเสพติดไหมลูก ได้ยินไหมคะ ได้ยินเรื่องยาเสพติดไหมคะ กลุ่มที่หนึ่งได้ยินไหมคะ วันนี้คุณครูมีภาพมาให้ดูเรื่องยาเสพติดนะคะ นี่แหละตอนนี้กำลังเป็นเรื่องที่เราทุกคนให้ความสำคัญในเรื่องกันช่วยกันรณรงค์นะคะอย่าให้มียาเสพติดใน ชุมชนของเรา ยาไอ ยาอียาบ้า เราเรียกว่าเป็นอะไรเป็นยาเสพติดทำลายสังคมทำลายเยาวชนของเรา นี่ก็เป็นปัญหาหนึ่งในชุมชนนะคะนี่ก็เป็นตัวอย่างที่สามารถจับได้ราคาตั้ง เป็นมูลค่าตั้ง300 ล้านบาทนะคะ มูลค่าของยาเสพติดเนี่ยเป็นราคาที่แพงแต่ว่า เราก็ยังเห็นคนทั้งเสพแล้วก็เจอปัญหาบางคนก็เป็นไงลูกกินยาบ้าแล้วอาการคลุ้มคลั่งก็ไปจับเด็กแล้วเป็นไงคราวที่แล้วมีข่าวว่าปาดคอเด็กคนนั้นจนเสียชีวิตนั่นก็เพราะอะไรฤทธิ์ของยาบ้าที่ทำให้คนเรา ไม่สามารถควบคุมตนเองได้นะคะ วันนี้เราจะไปเรียนต่อนะคะไปเรียนต่อเรื่องอะไรนั้นไปดูสไลด์พร้อมๆกัน นะคะอ่านพร้อมกันลูก กฎระเบียบของชุมชนเรามีกฎระเบียบของห้องเรียนนะคะเช่นอะไรล่ะ กฎระเบียบในโรงเรียนกฎระเบียบในห้องเรียนกฎระเบียบของครอบครัวเห็นไหมคะกว่าจะมาถึงกฎระเบียบชุมชนเนี่ยเราผ่านครอบครัวเราคุณพ่อคุณแม่กำหนดเรายังไงว่าต้องกลับบ้านยังไงไปถึงบ้านอาบน้ำแต่งตัวรับประทานอาหารอย่างไรนะคะ คราวนี้เรามาอยู่โรงเรียนเราก็อยู่ในกฎระเบียบของโรงเรียนนะคะ เราอยู่ในชุมชนเราก็ต้องไปยึดกฎระเบียบของชุมชน นะคะชุมชนอยู่ร่วมกันเยอะๆเนี่ย ก็เหมือนกับบ้านเหนือบ้านใต้ก็ย่อมมีอะไรคะลูกย่อมมีปัญหา นี่ก็เป็นตัวอย่างชุมชนที่เวลาเขาเข้าร่วมประชุมนะคะ มาอ่านพร้อมๆกัน กฎกติกา กฎกติกาเป็นระเบียบของชุมชนนะคะก็คือข้อกำหนดในการปฏิบัติอยู่ร่วมกัน กับผู้อื่นในชุมชนอย่างสงบสุขเมื่อกี้เราเห็นแล้วว่าถ้าเราปฏิบัติกับคนในชุมชนเราก็จะอยู่กันอย่างสันติสุขก็คือสงบนั่นเองนะคะแต่ถ้าบ้านเหนือบ้านใต้ทะเลาะกันถึงขั้นเป็นไงฆ่ากันก็ให้เห็นถึงอะไรแล้วความรุนแรงเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเรามี การร่วมมือร่วมใจกันนะคะช่วยเหลือกันไม่ว่าชุมชนไหนก็จะเรียบร้อยเอาอ่านต่อลูกกฎกติกา กฎกติกาเป็นเราเรียกว่าเป็นระเบียบของชุมชนนะคะ ให้อยู่ร่วมกันได้อย่างเรียบร้อยเช่นเราใช้กฎจราจรร่วมกันเห็นไหมคะทำไมเราต้องยึดกฎหมายกฎจราจรเราจะข้ามถนนเราจะขับรถเราก็ต้องยึดกฎจราจรเรามาในโรงเรียนทางขึ้นทางลงก็เป็นอะไรลูกเป็นการกำหนดว่าเด็กๆขึ้นทางไหนทางขวาลงทางซ้ายใช่ไหมคะนั่นก็เป็นการกำหนดไว้เพื่อให้เราไม่มี ปัญหาในเรื่องของการอยู่ร่วมกันนะคะเอาอ่านต่อยังสามารถ ให้คนในหมู่บ้าน ปฏิบัติ ตนอย่างเหมาะสม ยังสามารถควบคุมให้คนในหมู่บ้านหรือชุมชนนั้นเป็นไงคะลูกปฏิบัติตนอย่างเหมาะสมเป็นไปในทางเดียวกันเช่นอะไรล่ะ เช่นเราใช้กฎจราจรในการควบคุมคนขับรถบนถนนนี่เขาเรียกว่าเป็นกฎหมายนะคะการอยู่ร่วมกันในชุมชนเนี่ยเป็นหมู่มากถ้าไม่มีกฎกติกาเนี่ยเราก็ทำอะไรตามใจตัวเองก็จะเกิดปัญหานะคะ